สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ ก็จะมาลงเกี่ยวกับ การบดพลาสติกนะครับ ทุกคนมีเพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นมานะครับ ผมก็จะตอบนะครับ ในคลิป ในคลิปนี้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นว่า เพิ่นอยากได้เครื่องบดนี่คือเครื่องบดนะครับ เครื่องบดพลาสติก ว่าซื้อมาราคาจักบาทนะครับ ผม เอ่อตอบแบบนี้นะครับ เครื่องบดนะครับ ราคามีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ แล้วแต่ไป เลือกเอานะครับ มักแบบใดนะครับ ก็ไปเลือกมา ส่วนของผมนะครับ เอ่อ ราคานะครับ ของมือสองนะครับ ผมซื้อมา ก็อยู่หลักหมื่นของใหม่ ก็จะอยู่หลักแสนนะครับ ผมก็ตอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อมา เรื่อยๆหลักหานะครับ นี่ครับ ผมซื้อมานะครับ ส่วนมอเตอร์นะครับ ผมไม่ได้ใส่ไฟฟ้านะครับ ผมใช้ เครื่องยนต์ นี่คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องรถใหญ่ มาพ่วง นะครับ นี่ ผมใส่ สายพาน นะครับ ใส่เครื่องรถใหญ่ เครื่องรถกระบะนะครับ นี่นี่ครับ เครื่องรถกระบะ แล้ว การติดตั้งนะครับ ผมมาติดตั้งเอาเองนะครับ นี่ส่วนนี้ก็ให้ช่างเฮ็ดให้นะครับ เครื่องบด นี่ครับ ส่วนใบมีดนะครับ ใบมีด ใส่เหล็กแหนบนะครับ มีหลายแบบนะครับ คือว่าต้องการเอาแบบเป็นใบมีดนะครับ หรือว่าเอาเหล็กแหนบนะครับ ผมใส่เหล็กแหนบมีสามอันนะครับ ผมบด บด พลาสติก นี่ครับ เป็นพลาสติก พี พีนะครับ หรือเป็นพลาสติกเป่า หรือเป็นพลาสติกแข็ง นะครับ มีหลายแบบนะครับ พลาสติกกวด บดแล้วแต่จะเลือกบด นะครับ นี่คือพลาสติกที่ ผม บดนะครับ ส่วนนั้นเครื่องบดนะครับคัน พี่น้องหลายๆคนสนใจอยากได้ก็ เขาไปหาเลือกเบิ่งได้ใน Facebook นะครับ เขาไปใน Facebook ว่า รับซื้อของเก่านะครับ ซื้อของเก่าสินะครับ หรือว่าบดพลาสติก นะครับ เขาไปในว่าบดพลาสติก ขายว่าสินะครับ ก็จะมีเครื่องบดนะครับ มีหลายๆคนโพสต์ขาย นะครับ ไปเลือกซื้อเอาได้นะครับ ก่อนจะซื้อนะครับ ผมแนะนำให้ไปเบิ่งของก่อนนะครับ ก่อนจ่ายเงินนะครับ บางอย่างอาจจะบ่ตรงปก ก็ได้นะครับ ที่ เอ่อ เจ้าของเพิ่นขายเพิ่นโพสต์ขายนะครับ ต้องไปเบิ่งก่อนนะครับ ก่อนจะจ่ายเงินนะ นี่ครับ ส่วน การบดนะครับ ก็ต้องไปศึกษาถาม ผู้ที่เขาเฮ็ดมาก่อนนะครับ ผู้ใดมี เอ่อ ประสบ เอ่อ ประสบการณ์การบด ประสบการณ์การบดนะครับ ก็ต้องไปเบิ่งตัวอย่างนะครับ ถาม คำแนะนำจากผู้ที่เขาเฮ็ดมาก่อนนะครับ ของผมนะครับ ผมก็ไปถามคำแนะนำนะครับ ก่อนผมจะมาบด มาแยกแล้วก็แหล่งส่งนะครับ ที่เราส่งพลาสติก ก็ต้องไปถาม เขาพร้อมนะครับ แยกสีแยก หลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ นี่คือ งานบดพลาสติก นะครับ คันต้องการเครื่องใหญ่นะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ตามเหล็กของมันนะครับ เหล็กเครื่องใหญ่เหล็กมันก็ต้องหนานะครับ ส่วนความแรงนะครับ ความแรงผมแนะนำ สังเกตดูมะเล่นะครับ นี่ครับมะเล่ นี่ครับมะเล่ใส่พาน คันมันใหญ่มันก็จะแรง นะครับ บดขาด นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้ก็ต้องใหญ่ นะครับ เวลาเราบดนะครับ มีน็อตมี อิหยังหลงเหลือเข้าไปเบอร์แปดเบอร์ สิบนะครับ การลูกปืนแตกนะครับ ตัวนี้ก็จะแตกนะครับ คันมันเล็กนะครับ ก็ต้องเอาใหญ่ไว้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เครื่องรถยนต์นะครับ มาพ่วงก็ต้องเลือกเอารถที่รอบ ช้านะครับ อย่าไปเอารอบเร็วนะครับ คันรอบเร็วอาจจะบดบ่ขาดนะครับ มัน มันเร็วแต่ว่ามันบ่แรงนะครับ ต้องหารอบช้ามาบดนะครับ นี่เครื่องรถใหญ่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ